สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกราฟมาพบกันอีกแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้พัทยาสดใสมากฝนไม่ตกนะคะเพราะทุกมื้อนี่ก็ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องค่ะมื้อนี้สามีบอกว่าฉันสิพาเธอไปหาเลาะไปหาเลาะแถวใดก็ตามพ่อยไปเลยพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพ่ออยู่พัทยาเนี่ยครบ2เดือนแล้วพี่น้องคะเป็นจังใดมีความรู้สึกแบบใดเดี๋ยวมาเว้ากันเด้อพี่น้องคะว่าบุรีรัมย์อีสานบ้านเฮาเนี่ยมันแตกต่างกับพัทยาแบบว่าเมืองแสงสีแบบนี้หรือไม่แน่นอนพี่น้องคะความแตกต่างย่อมมีค่ะทุกคน <laughs> มาพี่น้องคะบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ข้างล่างคอนโดพี่น้องคะประมาณนี้เด้อพี่น้องจ้าบรรยากาศดีดีพี่น้องพาไปหาเลาะไปหาใดก็ไปกันเลยพี่น้องตามพ้อยไปเลยจ้า <laughs> หลายๆคนบอกว่าเสียงหัวเราะพ้อยเนี่ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องค่ะแน่นอนอยู่แล้วคนมันแซ่บคนมันปังคนมันเลิศ <laughs> เว่าเล่นซื่อๆเด้อแม่เด้ออาปาพี่น้องคะมื้อนี้บรรยากาศแอบฮ้อนแน่จักหน่อยนึงก็ดีอยู่พี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็ดีกว่าฝนตกเพราะทุกมื้อพัทยาที่ฝนตกทุกมื้อโอ้ยออกไปไสก็บ่ได้ค่ะพี่น้องจ้ามาพี่น้องคะมื้อนี้นะคะลืมไปสั่งต้มหูมาค่ะหัวแต่เขามาส่งพี่น้องค่ะต้มหูก็เลิศกับปังอยู่นะคะ <laughs> สั่งมาโดนแล้วจนเจ้าของลืมค่ะพี่น้องว่าเจ้าของสั่งนะคะมื้อนี้สามีก็สิขับรถให้คือเก่าค่ะตั้งแต่มาพัทยานี่ความแตกต่างนี่คือแต่ก่อนพออยู่บุรีรัมย์พอก็สิขับรถพี่น้องค่ะไปนั่นไปนี่ก็สิขับรถแต่พอมาอยู่พัทยาสามีสิเป็นคนขับ 100% เลยค่ะพลอยก็สิเป็นตุ๊กตานั่งหน้ารถนะคะ <laughs> สวยๆค่ะทุกคนค่ะเอ้ยเว้าไปเนาะไปตัวตีบตัวแดนแล้วพี่น้องค่ะเอ้ยอามาพี่น้องค่ะเฮาสิพาไปทุกคนนะคะไปที่ไหนดีพี่น้องค่ะก็คือทุกคนฮู้กันนั่นแหละค่ะเฮามาที่บิ๊กซีเนาะค่ะพี่น้องค่ะบิ๊กซีกันเนี่ยอู้พี่น้องค่ะวันธรรมดาก็รถหลายหลายเห็นแต่ว่ารถพี่น้องค่ะผู้ลังคันก็ขับรถเร็วเร็วไปแต่ย่านให้นะคะมาพี่น้องคะเข้ามาในบิ๊กซีแล้วนะคะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยใหญ่กว่าบิ๊กซีบุรีรัมย์อยู่ <laughs> อามาพี่น้องคะวันนี้นะคะเรามากันที่ซานตาเฟ่ค่ะทุกคนค่ะเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสามีเพิ่นกับมักนะคะเนาะเป็นอาหารฝรั่งค่ะทุกคนอาหารฝรั่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกชีสเป็นพวกอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนคะนี่จ้ะพี่น้องผู้ใดบ่มักชีสก็บ่แนะนำนะจ๊ะ <laughs> แต่ไม่ใช่แค่มีแค่เมนูชีสนะคะเขาก็จะมีเมนูเป็นพวกสเต็กเนื้อล้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะสามีก็สอบมาเนาะค่ะเนาะวันนี้นะคะของเราทั้งหมดเนี่ย327 บาทค่ะกระสั่งมานิดๆหน่อยๆค่ะบ่ได้หลายค่ะพี่น้องคะของพลอยกระสั่งมาเป็นสลัดการ์เด้นค่ะ99 บาทแล้วก็ของสามีนะคะซีซ่าสลัดค่ะอร่อยมากๆเลยซีซ่าของที่ว่าคุณเจกินเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้พลอยกับ healthy ค่ะคือไม่กินชีสซันตาชีสอะไรอย่างเงี้ยคือไม่กินเลยนะคะก็จะลดไปเนาะค่ะเนาะและก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะคะที่สามีสั่งมานะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้ครีมซอสเมนูนี้ก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะแต่ว่าพลอยก็บ่ค่อยสันทัดปานใดเพราะว่าเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินอาหารฝรั่งอยู่แล้วนะคะด้วยความว่ามันมีชีสเยอะครีมเยอะอย่างสิคือพลอยบ่ค่อยมักไหมคะพี่น้องคะแต่ว่าก็กินได้อยู่อ่ะมาพี่น้องคะเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งนะคะมื้อนี้สามีก็สิมาซื้อของใช้ส่วนตัวค่ะของผู้ชายผู้ชายนะคะแล้วก็มีแบบพวกเสื้อผ้าอย่างสิเนาะก็ซื้อนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะปกติเนี่ยก็จะไปที่ช็อปแฮป H&M มากกว่า แล้วก็ไป Uniqlo นะคะ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆก็มาซื้อแบบนี้นะคะ นี่แหละจ้ะอันนี้ก็สิเป็นของใช้ผู้ชายผู้ชายนะคะเนาะอันนี้ให้เพิ่นเลือกไปจ้ะพี่น้องจ้าหลายๆคนนะคะ ถามพลอยว่าพลอยกับคุณเจอยู่พัทยา2เดือนแล้วเป็นจังใดแน่โอเคบ่สำบายดีบ่หรือว่าแบบว่ามีหยังที่แบบว่าคิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านบ่มาก็สิมาตอบให้นะพี่น้องคะว่าความแตกต่างที่อยู่บ้านเฮานะอีสานบ้านเฮาและก็เมืองพัทยาที่บ่เคยรับไหลแบบนี้นะคะ เป็นจังใดแน่สำบายดีบ่ก็สิมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องคะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีการปรับตัวอะไรมากนะคะ แค่ว่าการขับรถของเขาคือมันเกือบสิเป็นวุ่นๆวายๆแน่พี่น้องคะอยู่นี่เพราะว่ารถมันหลายโดยความว่ารถมอไซค์แน่ผู้ลางคนเป็นชาวต่างชาติขับรถนี่อ้ายพี่น้องคะสวีสวัสดบ่ฮู้เรื่องคักพี่น้องคะผู้ลางคนขับรถแบบนั้นอีหลีชาวต่างชาติแบบขับรถแฮงขับรถเร็วแล้วก็แบบว่าโอ้โห พี่น้องค่ะไม่ได้แบบแคร์อะไรเลย อันนี้คือสิ่งที่พลอยรู้สึกว่าพลอยต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยากสิจะมีเรื่องให้รถเฮาไปขูดไปขีดไปอีหยังมากมายกับแบบคนที่เขาขับรถเร็วๆเลยจังซี่หรือว่าขับรถไม่แบบไม่ปลอดภัยสำหรับเพื่อนร่วมทางอย่างซี้แหมพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่พลอยที่ต้องปรับตัวมากๆแล้วว่า เพราะว่าพลอยขับรถอยู่บุรีรัมย์นี่คือการขับรถที่บุรีรัมย์อ่ะมันไม่ได้มีการรถติดอะไรมากมายแบบนี้นะคะเนาะด้วยความที่ว่าเมืองบุรีรัมย์มันเป็นเมืองเล็ก ๆ แต่ว่าพอมาเมืองพัทยามันเป็นเมืองใหญ่บัดนี้เขาก็ต้องขับรถปรับโตมากๆกับการขับรถนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่พลอยรู้สึกว่ามีความแตกต่างกับบุรีรัมย์มากๆ โดยสิ้นเชิง อันนี้คือหนึ่งนะคะด้วยความที่เขามีเป็นเมืองทะเลแม่นบ่คะทะเลเนี่ยด้วยความที่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยคาเฟ่พลอยกับคุณเจเป็นคนที่มักไปร้านกาแฟมากๆ ไม่ว่าจะอยู่บุรีรัมย์หรืออยู่ที่ไหนเราจะชอบไปร้านกาแฟนะคะ หรือว่าไปร้านกาแฟที่เขาดังๆ ตรงไหนดีตรงไหนเด็ดคือเราจะไปกันนะคะ แล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปอิหยังกันชิลๆแบบนั้น relax นะคะ แล้วพอมาที่พัทยาทุกคนคะตัวเลือกที่พัทยามันเยอะมากๆ มันมีเป็นร้อยเป็นพันคาเฟ่สิเว้าจังนั้นก็ได้ได้พี่น้องคะ <laughs> มันหลายอีหลีคาเฟ่ที่สวยๆวิวสวยๆไหนๆคือมันเยอะมากๆจนเราไม่รู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันก็มีเว้ยตรงที่ลับตรงนี้มันก็มีนั่นนู่นนี่คือเฮาบ่ฮู้ไงพี่น้องคะแต่ที่บุรีรัมย์เนี่ยคาเฟ่เนี่ยมันก็นับได้ว่าตรงไหนดีตรงไหนที่เขาต้องไปเช็คอินกัน แต่พอมาพัทยาโอ้โหแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางที่เนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าตรงเนี้ยมันยังมีแล้วแบบมันวิวสวยมาก ที่พัทยาก็คือบ่แปลกใจว่าเป็นหยังฝรั่งเขาคือมาอยู่กัน อันนี้ก็บ่แปลกใจเนาะจ้าเนาะอ่ะแล้วก็มีอีกสิ่งที่3ที่พลอยไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องอาหารการกินพี่น้องค่ะ ด้วยความที่ว่าพลอยมีสามีเป็นชาวต่างชาติ และอาหารการกินเนี่ยมันจะต้องแตกต่างกับบ้านเฮาอยู่แล้วพี่น้องคะเพิ่นก็ต้องกินบ่คือเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะเออบ้านเฮานี่โอ้ยพี่น้องคะออกไปดาตลาดนี่ซื้อปลาทูมาตำพริกปลาทูกินกินกับข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวทอดไข่มีผักพริกจบ แต่เพิ่นน่ะพี่น้องคะเพิ่นก็สิต้องมีพวกอันเป็นพวกชีสพวกแฮมมันสั่นจังซี่บางเทื่อเนี่ยแบรนด์ของไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ถูกปากชาวต่างชาติเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ต้องอยากกินอันที่มันเป็นแบรนด์ของบ้านเพิ่นแบรนด์ของอันพวกไส้กรอกอีหยังจังซั่นน่ะพี่น้องคะแต่ว่าอยู่พัทยาเนี่ยพี่น้องเอ้ยมีเบิดสากกระเบือยันเรือรบ อาหารที่เป็น product ของชาวต่างชาติน่ะมันมีขายเบิดเลยพี่น้องคะ ทีเนี้ยพออยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยบางเทื่อเนี่ยสามีอยากกินขนมที่มันเป็นบ้านเพิ่นขนมฟินแลนด์ สามีก็ต้องสั่งมาจากพัทยาไปส่งอยู่บ้านพี่น้องคะใส่กล่องไปอย่างดีพี่น้อง เพราะว่าที่บุรีรัมย์มันบ่มีขายแต่พัทยามีขายแบบนั้นไปพี่น้องคะคือความแตกต่างมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเป็นอาหารอีหยังก็ตามแต่นานาชาติอาหารที่เนี่ยหากินง่ายมากสมมุติว่าพออยากกินอาหารอิตาเลียนอ่ะพลอยออกไปอ่ะก็เจอแล้วอาหารอิตาเลียนที่แบบอิตาเลียนจริงๆแล้วอร่อยมากๆก็คือว่าตอบโจทย์พัทยากับบ่แปลกเป็นหยังชาวต่างชาติเพิ่นถึงมาอยู่หลายเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นความแตกต่างว่าเป็นหยังพลอยถึงแบบอยู่ได้ที่นี่นะคะเพราะว่ามันก็บ่ได้รู้สึกว่ามันแย่หรืออะไรแค่มีบางมุมที่แบบคิดถึงบ้านอะไรแค่นั้นเองนะคะแต่มันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเฮาบ่เคยแบบไกลบ้านจังซี่แล้วเฮามาอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะคือไกลบ้านของพลอยอ่ะคือจะไม่ว่าจะอยู่ไหนอ่ะความหมายของพลอยอ่ะมันก็ไกลบ้านอยู่ดีเพราะว่าเฮาห่างไกลบ้านบ่ว่าคุณสิอยู่เมืองนอกบ่ว่าคุณสิอยู่ในประเทศแต่ว่าอยู่คนละจังหวัดจังซี่ความห่างไกลบ้านนะทุกคนมันก็ต้องย่อมมีอยู่แล้วแบบคิดฮอดบ้านเพราะว่าเฮาก็มีบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะบางทีก็เอาง่ายๆก็คือคิดฮอดบ้านนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่ามาอยู่นี่ก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะเพราะว่าอันใดที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นอันใดเฮาบ่เคยได้ไปเฮาก็ได้ไปจังซั่นเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นสิ่งดีกับตัวเฮาเองอ่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับข้าวนะคะพลอยซื้อมาพี่น้องลืมไปเลยเว้านะคะซื้อมาจากบิ๊กซีพี่น้องคะมื้อนี้สิเน้นเป็นพวกไก่ค่ะนี่ค่ะทุกคนพลอยจะกินเป็นพวกอกไก่นะคะช่วงนี้พลอยก็สิเน้นโปรตีนมากๆเลยค่ะประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่พลอยลดน้ำหนักเนี่ยหรือว่าควบคุมเนี่ยพลอยก็จะกินเป็นพวกนี้นะคะแล้วก็ไข่เนี่ยพลอยจะกินไข่วันละ3ฟองค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าโปรตีนของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอนถ้ากิน1ฟอง2ฟองจะต้อง3ฟองขึ้นไปนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะพลอยก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาให้พี่น้องได้ชมกันว่ามื้อนี้พลอยกินอีหยังแน่อาหาร healthy ที่พลอยกินมีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยพลอยบอกกับสามีไว้แล้วนะคะว่าถ้าพลอยอยู่บ้านประมาณสัก 2-3 เดือน 4-5 เดือนแล้วพลอยก็มาอยู่นี่ประมาณเดือนนึง2เดือนแบบนั้นไปเนาะคะเนาะก็น่าจะดีค่ะเพราะว่ามันเป็นการพักผ่อนอยู่บ้านสัก 2-3 เดือนอยู่พัทยาเดือนนึง2เดือนสลับกันไปค่ะดีออกพี่น้องคะเพราะว่ามันเป็นแบบว่า relax บ่จำเจดีเพราะว่าปกติเฮาก็เที่ยวตลอดอยู่แล้วไปนั่นไปนี่เนาะค่ะเนาะที่พลอยเว้ามานี่ก็เป็นความรู้สึกทั้ง2เดือนที่พลอยอยู่พัทยานะคะก็รู้สึกดีค่ะบ่ได้แย่เลยนะคะเพราะว่าอยู่ได้อยู่แล้วแล้วก็อาหารการกินเนี่ยพี่น้องคะและอีกอย่างเนี่ยตลาดเนี่ยโอ้ยพี่น้องคะบ่สิเป็นอาหารบ้านเฮาผักอะหยังเนี่ยหลายแฮงตำซอกตำส้มมีเบิดพี่น้องค่ะมันอยู่ง่ายกินง่ายทุกอย่างคือมันโอเคหมดเลยนะคะทุกคนค่ะอาหารวันนี้ของพลอยนะคะก็จะเป็น healthy นะคะอกไก่นะคะนี่ค่ะเราจะใช้เป็นเนยนะคะไปลนกับกระทะเนาะทุกคนค่ะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะทุกคนหนึ่งมื้อกับพลอยกับบ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องก็กินอาหาร healthy นำกันเด้อค่ะผู้ใดมาคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจได้อยู่หน้าจอคุณแม่ไปโดนๆเด้อแม่เด้อสำหรับ EP นี้นะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่พบกันใหม่ EP หน้าเด้อแม่เด้อสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย